สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดไทยอยู่นะครับ จะเป็น ล็อกที่สิบสามนะครับล็อกที่สิบสามนี้ก็จะขายน้อยหน่านะครับ เราก็มาดูกันเลยว่า มีราคาขายส่งอย่างไรบ้าง อย่างน้อยหน่าที่เราเห็นอย่างเงี้ยเขาจะขายเป็น เป็นลังนะครับเป็นตะกร้าเนี่ย ตะกร้าหนึ่งก็ยี่สิบโลนะครับ อย่างเงี้ย เขาจะเขียนว่าน้อยหน่าเล็ก เขากิโลละสี่สิบห้าบาท อ่าอย่างเงี้ย จะมีราคาตั้งอยู่ เนี่ยเป็นลายดิบ อันนี้กิโลละห้าสิบห้า ส่วนอันนี้จะเป็นน้อยหน่าจิ๋ว อ่าเป็นน้อยหน่าบ้านนะครับ กิโลละยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาท ได้ทั้งลังเนี้ยนะครับ อันนี้ อันนี้เขาเขียนว่าอะไรอ๋อก็คือคงเป็นอันนี้ อันนี้น้อยหน่าใหญ่ เนี่ยอย่างเงี้ยกิโลละเจ็ดสิบ ขายยกลัง น้อยหน่ากลาง หกสิบห้าบาท อันนี้ กิโลละห้าสิบ น้อยหน่าเล็ก เพชรจิ๋วที่สี่สิบห้าบาท เนี่ยลูกก็ประมาณเนี้ย อันนี้ไม่จิ๋วนะ <laughs> เต็มมือเลยเนี่ย อ่าอันนี้จิ๋วกิโลละยี่สิบเจ็ด อันนี้สามสิบเจ็ด กิโลละห้าสิบห้าเพชรปากช่อง มีลายใหญ่ด้วย อ่าแบบสุกก็มี นี่แบบสุก ทั้งซอยนี้ก็จะเป็น น้อยหน่าทั้งหมดเลยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ซอยสิบสาม ที่ตลาดไท เพชรปากช่องสุกอ่าจะมีบอกไว้ น้อยหน่าใหญ่ กลาง ไซส์ขนาดกลาง ดูแล้วละลานตาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับ ที่เมื่อกี้เรายังไม่ได้แวะ ไอ้นี่สุกหาบ สี่สิบบาท ต่อหนึ่งกิโล สี่สิบห้าบาท สุกสุกขายถูกถูกแค่ อันนี้สามสิบบาทเลย ต่อกิโล เพชรลาย สุกสุกก็มี เพชรลายกิโลละสี่สิบ เพชรจิ๋ว กิโลละสี่สิบห้า ลายสุก เพชรลายสุกสามสิบแปดบาทต่อหนึ่งกิโลนะครับ ลูกใหญ่ๆเลยครับ ไอ้นี่เพชรลายสี่สิบห้าบาท นี่ยักษ์ วี ไอ พี แปดสิบบาทต่อกิโล นี่ เราดูขนาดนี่ขนาดนี้ เต็มฝ่ามือเลยครับ เพชรจัมโบ้สุกหกสิบ เพชรกลางห้าสิบ เพชรจิ๋วสี่สิบห้าบาท เช่นเดียวกันนะครับ แม่ค้าเขาก็ ส่วนใหญ่เขาก็จะพักกันอยู่ที่นี่เลยครับ มีที่อาบน้ำ มีตู้เย็น มีที่นอน พร้อมเลยครับ พอเช่าห้องก็ไม่ได้อยู่ครับ เพราะเราต้องมา อยู่แผงกัน ส่วนใหญ่ก็ นอนกันที่แผงเนี่ยนะครับ ขายกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เป็นเหมือนบ้านเลยครับ อันนี้ก็มีแก้วมังกรด้วย กิโลสามสิบห้าบาท น้อยหน่าบ้าน เนี่ยครับ ก็จะมีตู้เย็นมีพัดลม มี เก้าอี้นอน อันนี้ก็จะเป็น ซอย สิบสามนะครับ ขายน้อยหน่า คลิปนี้เราก็ พอสมควรกับเวลานะครับ สำหรับน้อยหน่าก็มีอยู่แค่นี้เอง ยังไงเราค่อยพบกันคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ